สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index สิบเอ็ด จากเมื่อวานนี้ สิบสี่ นะเมื่อวานนี้ว่าต่ำวันนี้ต่ำกว่า กับบรรยากาศที่โลกคริปโตข่าวดีเยอะมาก แต่ไม่ได้ช่วยอะไร ข่าวดีถ้าเอามาพิมพ์เนี่ยเพื่อน ถ้าพิมพ์ใส่กระดาษตอนนี้ประมาณสมุดหน้าเหลือง แต่ตอนเช้าที่ผ่านมา Bitcoin หลุด เก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนที่หลุด เก้าหมื่น สองพี่น้องฝาแฝด Winklevoss คุณแคเมรอน แกออกมาโพสต์บอกว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เราจะซื้อ Bitcoin ได้ต่ำกว่า เก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะแกใช้คำว่า uh, this is the last time you ever be able to buy Bitcoin below ninety K นะถามว่าครั้งสุดท้ายที่จะซื้อ Bitcoin ได้ต่ำกว่า เก้าหมื่น ครั้งสุดท้ายของเดือนหรือครั้งสุดท้ายของชีวิตแกไม่ได้เขียนนะครับ ข่าวดีอย่างคริปโต อี ที เอฟ Altcoin อี ที เอฟ เตรียมออกหลายตัวเดือนนี้นะเพื่อนสมาชิกถามเข้ามา ตรงเนี้ยผมไม่กล้า confirm แต่ยกตัวอย่างคุณเอริก บาลชินัส ผู้เชี่ยวชาญด้าน อี ที เอฟ จากศูนย์ข่าวบลูมเบิร์กแกบอกว่าอะไร แกบอกว่าเอ่อ Dogecoin อี ที เอฟ เตรียมเปิดตัวอาจจะวงเล็บอาจจะนะครับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะแล้วก็มีของทั้ง เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ ของหลายเจ้า Bitwise Franklin Templeton เตรียมเปิดตัวเดือนนี้นะหลายสื่อข่าวเนี่ยไม่กล้า confirm เพราะอะไร Government เพิ่ง Open นะหลายอย่างมันยังติดขัดยังคาราคาซังอยู่ อาจจะมีการเลื่อนนะแต่โดยรวมเนี่ย ยกตัวอย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี อาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะสถานการณ์ตอนนี้เราทราบดี สงครามภาษีลุงทรัมป์แล้วก็ทั้งเทคนิคอลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมถึงนโยบายเฟดตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าธันวาคมลุงจะเริ่มเอาไงกับชีวิตนะครับ คนถือ เอ็กซ์ อาร์ พี ต้องยอมรับเป็นคนใจเย็น ทุกวันนี้ผู้หญิงถามบอกพี่แนะนำผู้ชายใจเย็น ผมบอกเลยผู้ชายที่ถือ เอ็กซ์ อาร์ พี เพราะอะไร รอหลุดคดีก็แล้ว รอ อี ที เอฟ ก็แล้ว แต่มันไม่วิ่งตามที่เราต้องการนะหลายคนเนี่ยรอ เอ็กซ์ อาร์ พี เรียกว่าถ้าญาติติดคุกเนี่ยยังไม่รอเท่ารอ เอ็กซ์ อาร์ พี หลุดคดี แต่วันนี้ดูเหมือนสภาพแวดล้อมแบบแมกโครเนี่ยไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีข่าวล่าสุดนะครับพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เมื่อคืนนี้รายงานซื้อ Bitcoin เพิ่ม แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บี ที ซี ราคาเฉลี่ย หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ทำให้ตอนนี้บริษัท Strategy ถือ Bitcoin ทั้งหมด หก แสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บี ที ซี รอบนี้ซื้อเยอะ ซื้อเยอะเพราะอะไร ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว มีข่าวลือบอก strategy เตรียมเท Bitcoin พ่อใหญ่บอกไม่ได้เท ย้าย wallet และเตรียมจะซื้อเพิ่ม รอบนี้แกซื้อเพิ่มจริงนะครับ ส่วนอีกเรื่องถ้าใครจำได้เพื่อนๆ โอปป้าที่ฉลาดที่สุดในโลก หรือคนที่เคลมว่าตัวเองฉลาดที่สุดในโลก ไอ คิว สองร้อยเจ็ดสิบหก ล่าสุดโอป้าคิมยองฮุนออกมาประกาศนะครับ บอกว่า Bitcoin เนี่ยแกบอกอีก สี่สิบห้า วันจะไปแตะ สองแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ภายใน สี่สิบห้า วันเพื่อนๆนะถามว่าเป็นไปได้ไหม ไม่มีใครรู้ ถามว่าผมเชื่อไหม ผมเชื่อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะโอป้า ไอ คิว สูงที่สุดเท่าที่เคยได้ยิน ผมไม่เคยรู้จักคนที่ฉลาดขนาดโอป้านะ แต่เหตุผลที่ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร ตอนกันยายนวันที่ ยี่สิบเก้า โอป้าประกาศบอกว่า Bitcoin เนี่ย คือสิ่งเดียวความหวังเดียวของอนาคตแห่งโลกเศรษฐกิจ ผมจะแปลงทรัพย์สินทุกอย่างที่ผมมีเป็น Bitcoin วันที่แกพูดเนี่ย Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นไทยประมาณ สามล้านเจ็ด วันนี้ Bitcoin คิดเป็นไทย สองล้านเก้า สามล้าน เราไม่รู้โอป้าซื้อกี่เม็ด แต่ตอนนี้ต่อ บี ที ซี เนี่ย แกขาดทุนประมาณ เจ็ดแปด แสนบาท เมื่อคืนเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามา กำลังเครียดนอนไม่ค่อยหลับมาหลายคืนแล้วครับ นะ ก็ห้ามเครียดเด็ดขาด เพราะขนาดบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลกเนี่ยเพื่อน Certificate Confirm ความฉลาดเพียบ ยังดอย นับประสาอะไรพวกเราชาวบ้านตามดำนะผมเนี่ย ขนาดเอาง่ายๆเดินไปปากซอย มีคนถามบอกพี่บอลไปไหน ผมบอก อ๋อเปล่า คิดไม่ทัน เพื่อนๆทางบ้านคิดไงมองไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ปลอดภัย ดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปนี้จะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอลสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครต่อ ได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไป จะแค่หมาเห่าเราจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้ เวกเตอร์ต่อไปเคยล้ม